Yamaha NMAX 155 และ Aerox 155 เป็น 2 สกูตเตอร์ยอดนิยมที่ตอบโจทย์คนเมืองในสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน NMAX 155 มาในภาพลักษณ์พรีเมียมเรียบหรู เน้นเส้นสายที่นียบและมีมิติ พร้อมไฟหน้าเลดแบบคู่ที่ให้ความรู้สึกภูมิฐาน ในขณะที่ Aerox 155 โดดเด่นด้วยลุคสปอร์ตเต็มตัวดีไซน์คมชัดคล้ายรถแข่งพร้อมโครงสร้างตัวถังที่เน้นความดุดันและความปราดเปรียว ทั้งสองรุ่นมาพร้อมล้อขนาดใหญ่และโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรง ให้การทรงตัวที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ผู้ขับสามารถเลือกสไตล์ตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราแบบ NMAX หรือความสปอร์ตเร้าใจอย่าง Air ทั้งสองรุ่นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Blue Core 155 cc พร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ให้กำลังสม่ำเสมอตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบปลาย NMAX 155 เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลสบายและเหมาะกับการใช้งาน NN Make N I N ชต่อประจำวันส่วน Aerox 155 เน้นการตอบสนองที่รวดเร็วเร่งแซงง่าย และมีอัตราเร่งที่สนุกกว่าเล็กน้อยเพราะน้ำหนักตัวรถเบากว่า จุดเด่นคือทั้งสองรุ่นให้ความประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม พร้อมระบบระบายความร้อนที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีตลอดการขับขี่ แม้ในสภาพจราจรที่ติดขอ จุดเด่นของ NMAX 155 คือท่านั่งที่สบายเบาะกว้างและตำแหน่งวางเท้าที่ยืดเหยียดได้ดี เหมาะกับการขี่ไกลหรือการใช้งานทั้งวัน ในขณะที่ Aerox 155 ออกแบบท่านั่งที่สปอร์ตขึ้นเบาะกระชับและตัวถังเพรียวทำให้ควบคุมรถได้ง่าย และมั่นในทุกการเข้าโค้ง พื้นที่เก็บของใต้เบาะของทั้งคู่เพียงพอต่อหมวกกันน็อกและของใช้ประจำวัน ผู้ใช้งานในเมืองจะรู้สึกถึงความคล่องตัว โดยเฉพาะ Aerox ที่มีตัวถังเพรียวและน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ NMAX 155 และ Aerox 155 จัดเต็มด้วยฟีเจอร์ทันสมัยเช่นระบบ Smart Key Start โดยไม่ต้องใช้กุญแจหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบเชื่อมต่อ Yamaha Y-Connect ที่สามารถแจ้งเตือนการใช้งานต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก NMAX ยังโดดเด่นด้วยระบบควบคุมการเบรก ABS ในบางรุ่นย่อยเพิ่มความมั่นใจขณะหยุดรถส่วน Aerox ให้คาแรคเตอร์สปอร์ตทั้งในหน้าจอและการจัดวางปุ่มควบคุม เพิ่มความรู้สึกเร้าใจทุกครั้งที่ขับขี่ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ช่วยให้การใช้งานสะดวก ปลอดภัยและตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ สำหรับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์พรีเมียมแบบเน้นความสบาย NMAX 155 เป็นตัวเลือกที่ลงตัวทั้งฟีเจอร์และสมรรถนะ ส่วน Aerox 155 คือคำตอบสำหรับคนที่ชอบความแรง น้ำหนักเบา และอารมณ์สปอร์ตในทุกจังหวะการขับ ทั้งสองรุ่นมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง และเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในไทย ทำให้มีอุปกรณ์ตกแต่งและอะไหล่หาง่าย การตัดสินใจเลือกขึ้นอยู่กับสไตล์การใช้งาน หากต้องการความสบายและพรีเมียมเลือก NMAX แต่ถ้าชอบความสปอร์ตดุดันและ feel ขับขี่แบบเร้าใจ Aerox 155 จะไม่ทำให้ผิดหวัง